กราบสวัสดีนะผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตวันนี้เราก็มากับทุนสองร้อยสิบบาทนะกับเกม Mahjong Ways สองของเราเหมือนเดิมนะเกมเดิมเลยไม่หนีไปไหนเลยมาไม่ยอมนอกใจห้าบาทของเรามา มาห้าบาทดีกว่าหน้าไหลเบากันดีกว่ามาดูทรงจะเงียบเหมือนเมื่อวานไอ้เหี้ยเอออย่าเพิ่งรูดมาจังหวะนี้ห้าเอ้ยได้ไหลวายสองตัวโอ้แตกน้อยเกินสี่เหลี่ยมมา แกมือเอาใหม่เฮ้ย โอ้โห มาหยอกไก่วะไอ้เหี้ยมาฟองเดียวมาฟองเดียวอีกแล้วนี่ไง แหมขอสักสิบแปดฟองนะโอ้โหเยอะไปไหมเนี่ยสิบแปดฟองนะมา เฮ้ยโอ้โหจังหวะนี้ไหลหรือเปล่าจังหวะนี้สาม สามช่องแรกไม่มาอยากได้สามช่องแรกสามสามละสามโอ้โหสามก็ไม่ได้ ทำไมถึงขอสามวะไม่ขอตัวที่แพงกว่าสามวะโอ้โหมายังไงพ่อหนุ่มพยอชายเอ้ยวายสามตัวอย่างนี้ภาษาจีนสีเขียวโอ้โห เบาๆบางๆเอาว่าเออร้อยยี่สิบสองมา อือหือ อือหือ โอ้ไม่ไหลอู้ดูเหลืองเต็มหน้าเลยโอ้โห จะทองทั้งนั้นเลยโอ้โหไม่ไหลก็เสียดาย อะไรวะอะไรวะจังหวะนี้วายอะไรวะจังหวะนี้วายโอ้โหห้าอือหือ ไหลให้หน่อยเถอะพ่อหนุ่ม มาอู้เรียบร้อยอือหือ โอ้ดูอีกฟองหนึ่งอ่ะมาสามฟองครึ่งอ่ะโอ้โห ไม่มาสี่ฟองเลยวะ โอ้ยทิศ มายังไง มาอีกยังไงโอ้โหเงียบโอ้โหเกินเออไม่เงียบมา โอ้โหเฮียโอ้โหมีวายยังไม่ไหลไม่แตกเลย เอ้ยสอง โอ้โหสองก็ไม่ได้ โอ้เชื่อเขาเลย สี่รอบ สาม เฮ้ยยังไง โอ้โหไม่ไหลจริงดิเฮ้ยสองรอบแล้วนะ โอ้ไม่แตกตอนนี้มันจะแตกตอนไหนนี่ โอ้โหเหี้ยเท่าไหร่เนี่ยสิบสามบาท ขอร้องโอ้โหเหี้ย มันก็ปั่นยากเกิน โอ้โห มายากเกินหลวงพี่ โอ้เหี้ยเอา โอ้ทั้งหมดสองร้อยนิวพอดีกว่าเหี้ยโอ้โหดู เหี้ยลางไม่ดีจัดๆเลยวันนี้อะไรวะตั้งแต่เมื่อวานแล้วไหมไม่ใช่แค่วันนี้หรอก โอ้โหดูดูมันเอาดูมันเอาไอ้เหี้ยโอ้โหลูดกูยับ เวอร์วังอลังการที่ผายเลยมึงเนี่ย ยังไง โอ้โหฟองเดียว มายังไงมายังไงพ่อหนุ่มมายังโอ้โหอย่าเพิ่งเงียบแล้วจังหวะนี้ห้ามาหรือเปล่าห้าไม่มาโอ้โห มายังไงต่อ พ่อหนุ่มยังไงต่อฮะ ห้ากับสองนะโอ้โหดูเหลืองอลามโอ้โหทอง สภาพ มาทำไมนะมาแล้วไม่แตกนะมาทำไมนะโอ้โหดูแต่ละตัวดิมาแล้วไม่แตกดู เหลืองเหลืองเนี่ยมาทำไมเออเหลืองเนี่ยมาทำไมเออเหลืองนี่มาโอ้โหภาษาจีนสีเขียวโอ้โหสวย เออ เหลืองเหลืองเนี่ยมาทำไมโอ้โหเหี้ยเกือบหมดนะเมื่อกี้น่ะ สภาพ โอ้โหมา เออไม่แตกนะเถอะพระเจ้าชายโอ้โห เจ้าพระคุณลุนช่อง เชื่อเขาเลยเออเชื่อเขาเลยหมดหมดแผงไม่ไหลว่ะ เสียดายหมดแผงน่าจะไหลเมื่อกี้ หมดแผงน่าจะไหลฮะ เฮ้ย ห้าทำไมไม่มาวะ โอ้โห มันไม่มีคู่มันเลยนะห้าไม่มา สลัดผักเอ้ย เอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปจังหวะนี้สอง ไอโอ้โหสามก็ได้สองก็ได้เอาอะไรสักอย่างโอ้โหสองกับสามนะ แถวแรก เจริญพระ มามามายังไงพ่อหนุ่ม มายังไงไปอย่างนั้นหรือเปล่ามาโอ้โหเฮียอย่าเพิ่งเงียบนะ โอ้โห มันก็เกินไปมา เอาเถอะเอาเอาหมดกูก็หมดอะหมดกูก็พอเอาอย่างเงี้ยหมดกูก็ไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์ เออโอ้โหมาเฉยเลยว่ะเอาวะเฮ้ยมาเฉยว่ะเออ แก้มือเมื่อกี้มึงไม่เอาสิบสามบาทให้กูอีกรอบไม่เอานะ โอ้โห มาโอ้โหเงียบแล้วดอกแรกดอกสองไม่เงียบว่ะจังหวะนี้วายมาได้ไหลไปหนึ่งทีแล้วก็ เฮ้ยขออีกฟอเอ้ยเรียบร้อยโอ้โห โอ้ยแปดรอบมา เออต้องเอาหน่อยเว้ยเฮียโอ้โห มา โอ้โหเฮียมึงซ่อมให้กูเลยตามเมื่อกี้น่ะมึงซ่อมให้กูเลยทีเมื่อกี้น่ะไอ้สัตว์ โอ้โหเฮีย สิบสามบาทกูจะรู้อ่ะมา ห้ารอบ ยังไงยังไงวายคู่อย่างงี้เอาวายคู่อย่างงี้ระเบิดไปหนึ่งทีเอ้ยภาษาจีนสีเขียวอือหือไม่ได้ เอ้ยไม่ได้เสียดายมา ร้อยยี่สิบก็เอาอีกสิบห้ารอบ โอ้โห อืม ไม่เอาตอนนี้จะเอาตาไหนไม่เอาตอนนี้จะเอาตอนไหนแล้วมึงมาไม่เอาตอนนี้เฮ้ยสามช่องแรก สามช่องแรกถือว่าขอละสามไอ้สามไอ้สามโอ้โหไม่มี โอ้ยเสียดายโอ้สามเข้าหัวนี่สวยเลยนะวายไม่รู้กี่ตัวนะเมื่อกี้นะ ไม่ได้นับโอ้โหสภาพเออมา สองขีดช่องแรกยังไงไม่มีโอ้โห จะรู้ว่า อ่าสิบสองรอบมา สิบสองรอบมาจังหวะนี้ห้าไหลไปห้าไหลไปหนึ่งทีแล้วก็สามมา สามช่องแรกน่ะถือว่าขอเลยเอาสามสามช่องแรกมาจังหวะนี้วายห้าตัวโอ้โห เออ สี่ร้อยอืมเสียดายแต่ไม่ไหลอีกนะดู โอ้โห โอ้ถ้าสามช่องแรกเข้าอีกทีหนึ่งนะ โอ้เมื่อกี้นะเมื่อกี้นะเมื่อกี้นะจังหวะนี้สองไหลไปเอาสองไหลไปจังหวะนี้ห้าขีดไหลไปห้าขีดไหลไปวายสามตัวอย่างนี้มีสามมาค้ำหนึ่งทีแล้วก็วายคู่โอ้โหเฮียมา มีอีกไหมมีไหมสามนะโอ้โห เฮ้ยโอ้โหมาสิบเอ็ดรอบ โอ้มึงไม่แตกตานี้มึงจะแตกตาไหนละไอ้เหี้ยมาขนาดนี้แหละ โอ้โหมึงจะเอาสิบสามบาทเหมือนเมื่อกี้เนี่ยมึงจะบ้ากูจะรู้อะไรกู เฮียเออมา นี่แหละวันของกูไอ้สัตว์ โอ้โห มายังไงยังไงจังหวะนี้เจ็ดรอบไม่แตกหกรอบหกรอบแตกว่ะไอ้เหี้ยมาห้าห้ามาจังหวะนี้สองขีดช่องแรกต้องมาแล้วมึงสองขีดช่องแรกต้องมาอย่างนี้วายกี่ตัวโอ้โหวายสี่ตัววายห้าตัวโอ้โห เฮ้ยว่ะหกร้อยมาสองพันเลยเหี้ยมาอีกหกรอบ เออ ไม่แตกตานี้มันจะแตกตาไหน มาว่าวไปหนึ่งเอ้ยรอบนี้ไม่ว่าวสองกลมไหลไปสองกลมไหลไปจังหวะนี้อะไรสองขีดโอ้โหไม่มี มายังไงสามรอบไม่แตกแล้วหนึ่ง เอ้ยรอบนี้แตกว่ะสองกลมไปสองกลมไหลไปจังหวะนี้สองขีดมาอีกหรือเปล่าโอ้ยสองรอบสุดท้าย สองรอบสุดท้ายยังไงสองรอบไม่แตกแล้วก็หนึ่งโอ้โหไม่แตกคู่ เฮ้ยไม่เป็นไรโอ้โหเฮีย โอ้โหเหลือไม่ถึงร้อยอะเมื่อกี้น่ะ สภาพ เออไม่แตกตอนนี้มึงจะแตกตอนไหนกูเชื่อมึงเลย โอ้โห ใจกูไม่เอาตั้งแต่สิบสามบาทแล้วไอ้เหี้ยกูคิดว่าเสียแล้วกูคงพอแล้วแหละไอ้เหี้ยหมดนี้กูก็หมดแล้วไม่ตรงไม่เติมแม่งแล้วโอ้โหนี่วะ เอาว่ะไอ้สัตว์ พอดีกว่ากูหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับผม
还得打。